ฝักคูณเนี่ยจะมีสารเคมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับที่ออกฤทธิ์ต่อพวกแมลงพวกหนอนต่างๆ ก็คือกลุ่มที่ออกฤทธิ์ต่อระบบทางเดินอาหาร แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทของพวกสัตว์และแมลง ในฝักคูณเนี่ยยังมีสารในกลุ่มของฟลาโวนอยด์ทำให้พืชเนี่ยมีความแข็งแรง สามารถที่จะต้านทานโรคและแมลงได้ดีสำหรับวิธีทำก็มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยาก เราจะทุบฝักคูณให้แตก เพราะว่าเปลือกของฝักคูณเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็ง แล้วก็น้ำจะซึมผ่านได้ยาก จึงจำเป็นที่จะต้องมาทุบให้แตกก่อน ทุบฝักคูณเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะนำมาใส่ภาชนะเพื่อที่จะหมักต่อไป หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำแค่พอท่วม ถ้าเกิดมีบางส่วนที่ไม่จมน้ำเนี่ยเราจะใช้ไม้กดลงไป ให้เขาจมน้ำตัวน้ำยาง แล้วก็สารเคมีที่อยู่ในฝักคูณเนี่ยจะได้ละลายน้ำได้ดี ต่อจากนั้นเราก็ทำการปิดฝา ถือว่าเสร็จขั้นตอนวิธีในการทำเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดี อย่าให้โดนความร้อนมากเกินไป เราจะหมักไว้ 2 คืนเป็นอย่างน้อย ต่อจากนั้นเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยครับนี่ก็คือน้ำหมักฝักคูณที่พร้อมที่จะใช้งานแล้ว ตัวนี้เราจะใช้ในอัตราส่วน 100 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตรนำไปฉีดพ่นพืชผักได้เลย ซึ่งในการฉีดพ่นนะครับ ตัวนี้เราจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มไปเลย น้ำหมักสูตรนี้สามารถที่จะไล่และกำจัดแมลงจำพวกกลุ่มของเพลี้ยนะครับ แล้วก็กลุ่มของหนอนต่างๆ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อยู่ในนาข้าวนะครับ จะเป็นหอยเชอรี่ สูตรนี้นะครับเราจะใช้งานกับพืชจำพวกพืชผักสวนครัวต่างๆ ไม้ดอกไม้ประดับ หรือไม่ก็เป็นพวกไม้ผลที่เราปลูกสำหรับน้ำหมักไล่และกำจัดแมลงด้วยฝักคูณสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรการทำน้ำหมักไล่และกำจัดแมลงจากฝักคูณนะครับ เหตุที่ต้องเป็นฝักคูณนะครับ เพราะว่าตัวฝักของต้นคูณเนี่ยมีจำนวนที่ค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็ไม่มีการนำมาใช้ประโยชน์อะไรมากมาย เราก็เลยจะนำเอาวัสดุที่เป็นฝักคูณนำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์สำหรับอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะครับ คือเราจะใช้ฝักคูณแห้ง ตัวนี้เราเตรียมมา 3 กิโล แล้วก็มีค้อนไว้ทุบก่อนที่เราจะแช่น้ำนะครับ แล้วก็มีน้ำสะอาด แล้วก็มีภาชนะหมักสำหรับวิธีทำก็มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากนะครับ เราจะทุบฝักคูณให้แตกฝักคูณเนี่ยจะมีสารเคมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับที่ออกฤทธิ์ต่อพวกแมลงพวกหนอนต่างๆ ก็คือกลุ่มที่ออกฤทธิ์ต่อระบบทางเดินอาหาร แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทของพวกสัตว์และแมลง นอกจากนี้นะครับในฝักคูณเนี่ยยังมีสารในกลุ่มของฟลาโวนอยด์ทำให้พืชเนี่ยมีความแข็งแรง สามารถที่จะต้านทานโรคและแมลงได้ดีอันนี้นะครับตัวสารเคมีต่างๆ ที่จะมีอยู่ในฝักคูณที่เรากล่าวไปแล้วจะมีอยู่ในส่วนที่เป็นแว่นที่จะรองเมล็ดตัวนี้จะเป็นยางเหนียวๆสาเหตุที่เราต้องทุบนะครับเพราะว่าเปลือกของฝักคูณเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็น้ำจะซึมผ่านได้ยาก จึงจำเป็นที่จะต้องมาทุบให้แตกก่อน เมื่อเราทุบฝักคูณเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะนำมาใส่ภาชนะเพื่อที่จะหมักต่อไป หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำแค่พอท่วม เมื่อเราเติมน้ำเสร็จนะครับ ถ้าเกิดมีบางส่วนที่ไม่จมน้ำเนี่ยเราจะใช้ไม้กดลงไป ให้เขาจมน้ำตัวน้ำยาง แล้วก็สารเคมีที่อยู่ในฝักคูณเนี่ยจะได้ละลายน้ำได้ดี ต่อจากนั้นเราก็ทำการปิดฝา ถือว่าเสร็จขั้นตอนวิธีในการทำนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดี อย่าให้โดนความร้อนมากเกินไป เราจะหมักไว้ 2 คืนเป็นอย่างน้อย ต่อจากนั้นเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย ครับนี่ก็คือน้ำหมักฝักคูณที่พร้อมที่จะใช้งานแล้ว ตัวนี้จะมีน้ำลักษณะสีดำแล้วก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ในอัตราส่วน 100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตร จากนั้นปิดฝาแล้วก็เขย่าแล้วก็สามารถที่จะนำไปฉีดพ่นพืชผักได้เลย ซึ่งในการฉีดพ่นนะครับ ตัวนี้เราจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มไปเลย น้ำหมักสูตรนี้สามารถที่จะไล่และกำจัดแมลงจำพวกกลุ่มของเพลี้ยนะครับ แล้วก็กลุ่มของหนอนต่างๆนะครับหนอนกระทู้หนอนใยผัก แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อยู่ในนาข้าวนะครับ จะเป็นหอยเชอรี่ แนะนำให้ทุบฝักคูณแล้วก็โยนลงไปในท้องนาไปเลยน้ำหมักสูตรนี้นะครับเราจะใช้งานกับพืชจำพวกพืชผักสวนครัวต่างๆ ไม้ดอกไม้ประดับ หรือไม่ก็เป็นพวกไม้ผลที่เราปลูก ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวฝักคูณเนี่ยจะไม่เป็นพิษต่อมนุษย์สูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะทำแล้วก็เก็บไว้ใช้งานได้ไม่เกิน 3 เดือน เราต้องทำแล้วก็ใช้ให้หมดตัวเศษที่เราทุบที่เราแช่น้ำแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปโรยบริเวณโคนต้น เพื่อที่จะไล่แมลงได้นะครับเพราะว่าเราอาศัยส่วนที่ยังตกค้างอยู่ในกากส่วนที่เหลือนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านมีฝักคูณ หรือสามารถที่จะหาฝักคูณได้ง่ายๆใกล้ตัวท่าน ท่านก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นน้ำหมักไล่และกำจัดแมลงได้ เพื่อใช้เป็นสารอินทรีย์ในการไล่และกำจัดแมลงนะครับเพราะว่าตัวนี้จะไม่มีพิษต่อผู้ใช้ แล้วก็ไม่มีพิษต่อสัตว์เลี้ยง ซึ่งวิธีทำก็มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยาก เราสามารถที่จะทำแล้วก็ใช้ได้เลยสำหรับน้ำหมักไล่และกำจัดแมลงด้วยฝักคูณสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ